สวัสดีครับ นี่ก็เป็นคลิปที่จะอธิบายเรื่องราวของมันดีกว่าที่คิด มันดีต่อจิตใจในตอนที่ สิบเอ็ด นะครับ หรือเรียกว่าชัดๆก็ตอนที่ สิบเอ็ด นะครับ ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเขาคนนั้นชื่อพี่ถาวรครับ ก็สำหรับคลิปที่อธิบายเสริมนี้เนื่องจากว่าทางพี่ถาวรท่านไม่ได้ปรารถนาความมีชื่อเสียง แต่ปรารถนาทำประโยชน์เพื่อพระศาสนาเป็นหลักนะครับ ก็เลยไม่ได้มีการลง YouTube ให้เอิกกระเริกครับในคลิปของพี่เขาที่ผมนำมาเล่าให้ฟัง ซึ่งเป็นตอนที่เป็นนักเรียนกับตอนทำงานนะครับ แล้วก็เข้ามาอยู่สร้างห้องน้ำให้วัดแล้วหลังจากนั้นก็ออกไปทำงานใหม่ครับ ยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในวัดเต็มตัว แต่ว่าเรื่องราวของการเป็นนักเรียนและเป็นที่ทำงานของพี่เขาก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ถึงแม้ว่าไม่มีใน YouTube แต่มีช่องใน Facebook นะครับ ที่เขาอัดไว้เพียงแต่ว่าเขาเริ่มอัดเนี่ย ผมก็เล่าไปแล้วพักหนึ่ง ดังนั้นผมก็เลยจะบอกว่าใน Facebook นี้เนี่ย เดี๋ยวจะแสดงลิงก์ให้นะครับ ในช่อง YouTube ของผมนี่แหละครับ แล้วท่านใดอยากจะดูว่าตอนที่ สิบเอ็ด เนื้อหาอย่างไรก็สามารถเข้าไปดูในลิงก์ YouTube ครับ เพียงแต่อาจจะเริ่มต้นมาผมพูดไปพักหนึ่ง งั้นผมจะเกริ่นตอนต้นๆให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ ว่าในตอนที่ สิบเอ็ด นั้นเนี่ย เรื่องราวจะเป็นผมก็พูดถึงเรื่องของความจำว่าได้รับคำชมจากท่านผู้ชม จากพระอาจารย์หลายๆรูปต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ว่าเป็นผู้มีความจำดี แต่ว่ามาอธิบายเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้ถือว่าเป็นผู้มีความจำดี เพราะว่าตามทฤษฎีความจำที่ได้เคยศึกษามาเนี่ยเขาบอกว่าคนที่จะจำดีจะต้องจำให้เก่งได้ถึงสามอย่างนะครับ คือหนึ่งจำเรื่องราว สองจำใบหน้าคนเห็นครั้งแรกก็จำได้เลยว่าเป็นใครนะครับ กับสามเนี่ยจำเส้นทางไปในสถานที่ต่างๆ ไปครั้งแรกก็สามารถไปได้เลยครับ ซึ่งผมเนี่ยจำเก่งแต่เรื่องราวเท่านั้น แต่ว่าใบหน้าคนจำได้แย่มากนะครับ ต้องเห็นหลายครั้งถึงจะจำได้เป็นใคร เส้นทางก็แย่มากตามเนื้อหาที่ผมได้เล่าในตอนต้นไป มันจะมาทันตอนแค่จำเส้นทางว่าจำได้แย่มากนะครับ พอต่อติดแล้วก็จะสามารถฟังใน Facebook ที่เป็นเนื้อหาของพี่ถาวรได้เลยนะครับ ก็ขอให้ท่านที่ได้เปิดมาด้วยบุญบันดาลนะครับ ได้พบคลิปนี้อยากจะชมคลิปตอนที่ สิบเอ็ด ของมันดีกว่าที่คิดมันดีต่อจิตใจ ก็สามารถไปดูลิงก์ Facebook ที่อยู่ในใต้คลิปของ YouTube นี้นะครับ ที่ผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ สาธุด้วยครับ